ก่อนอื่นอยากให้ช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะทางผู้บริหารพูดก่อนเนาะ
ครับผมผมนะครับดรอัครวิทย์รอบรู้นะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัท All Smart International จำกัดนะครับ เจ้าของโปรเจกต์ All Smart Sustainable Lifestyle Project นะครับ จุดประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับ ผมต้องการแถลงข่าวเพื่อจะเปิดตัวโครงโครงโครงการที่ เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมา เราได้รวบรวมเนื้อหาสาระแล้วก็หลายหลายองค์ประกอบนะครับ เพื่อจะก่อเกิดสิ่งที่ดีงามจนวันนี้ครับผมเราได้มีการพัฒนาในเรื่องของหลักของหลักของหลักสูตร แล้วในเรื่องของมุมมองทั้ง สาม มุมมองนะครับ หรือว่าเป้ากลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ หนึ่ง คือกลุ่มบุคคลทั่วไป สอง ผู้ประกอบการ สาม นักลงทุนครับผม ที่เราจะ สื่อให้เห็นว่าวันนี้นะครับเรามีโปรเจกต์ดีๆ และเราเรามีสิ่งที่เหนือกว่ากว่าการทำแค่ธุรกิจนะครับ เพื่อมาแบ่งปันเพื่อมาบอกบอกต่อนะครับ เพื่อให้ประชาชน ผู้ประกอบการและนักลงทุนเข้ามาร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมผ่าน สิบ นโยบายกับเราครับผมประมาณนี้ฮะ
อยากให้ขยายความสักนิดนึงค่ะว่าไอโครงการเนี้ยมันจะช่วย ขยายหรือว่าดำเนินธุรกิจยังไงให้เติบโตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับผม บริษัทออสมานนะครับ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาในโปรเจกต์ของเรานะครับ มีภาคธุรกิจแล้วก็ภาคสังคม ภาคสังคมเราจะดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนงานโดยที่เราไม่หวังผลผลกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ภาคธุรกิจเราจะมีการประกอบอาชีพนะครับ หรือว่าการขับเคลื่อนงานร่วมกันทั้ง สาม กลุ่ม คือ หนึ่ง คือกลุ่ม Member ทั่วไปหรือว่าบุคคลทั่วไป สอง กลุ่มผู้ประกอบการหรือว่า Business Owner สาม นะครับ คือกลุ่ม Investor คือกลุ่มนักลงทุน เราจะรวมทั้ง สาม กลุ่ม มาอยู่ด้วยกัน และมาขับเคลื่อนผ่าน สิบ นโยบายด้วย ด้วยกันครับผม โดยที่กลุ่ม Mem- Member เองเราจะมีในเรื่องของการเปิดเพื่อรับสมัครสมาชิกในราคาหรือหรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เหมือนกับว่า Member ท่านไหนหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับที่ที่สนใจมาสมัครสมาชิกนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเขาจะได้สินสินค้าที่เรามีอยู่แล้วนะครับที่ได้จากการรวบรวมจากกองจากกองทุนของผู้ประกอบการไปหนึ่งชิ้นและเขาจะได้ member ไปหนึ่ง member ในส่วนที่สองเป็นในส่วนของผู้ประกอบเอ่อ business owner คือผู้ประกอบการเราจะส่งเสริมและจะขับเคลื่อนในกิจการแต่ละกิจการของผู้ประกอบการนั้นๆที่เข้ามาร่วม enjoy กับเรานะครับและเราก็จะมีการขับเคลื่อนงานไปด้วยกันให้ผู้ประกอบการที่ต้องการในสิ่งที่เขาต้องการนะครับผมให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันในส่วนที่สามก็ในเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับนักธุรกิจท่านไหนหรือว่าบุคคลทั่วไปที่ที่ที่แค่มี แนวแค่มีแนวคิดที่ตรงคอนเซปต์กับเรานะครับเราก็จะร่วมลงทุนและบริหารงานด้วยกันนะครับเพื่อให้ทั้งสามกลุ่มเนี่ยประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของแต่ละกลุ่มด้วยกันครับผมโดยมีบริษัท All Smart ผมในฐานะที่เป็นประธานเองจะร่วมขับเคลื่อนและทำให้ประสบความสำเร็จคือสู่เศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะครับส่วนการ service การดูแลก็จะมีท่านประทีป รักบุญมีนะครับเป็นในเรื่องของการดูแลทั้งทรัพย์สินนะครับก็คือ เอ่อทีมดากอนนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลทั้งผู้ประกอบการทั้งบุคคลทั่วไปทั้งนักนักลงทุนเองให้มีความเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถขับเคลื่อนงาน ไปสู่คุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริงครับผม
วันนี้มาร่วมงานยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ ผมพลเอกชนาธิปบุญนาคครับ รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญ จากดร.อัครนันท์รอบรู้นะครับ ดร.พัชรินทร์บุญสวัสดิ์และทีมงานของ บริษัท All Smart International จำกัด ร่วมกับ Dragon Security Thailand นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันดีอีกวันหนึ่งที่เราได้มาดูแนวคิด การติดอาวุธทางความคิดให้กับประชาชนทั่วไปนักลงทุน และก็ผู้ที่ร่วมกิจกรรมด้วยกันนักพัฒนาทั้งหลายนะครับ สร้างคนพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อ สร้างสังคมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและด้านสิ่งแวดล้อม ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ขอให้กำลังใจกับทางทีมงานรวมทั้งทีม Security นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการติดอาวุธทางความคิด แล้วก็ดำรงความมุ่งหมาย ตามที่ตั้งใจไว้ นี่ถือว่าเป็นภาคเอกชนและภาคประชาสังคม โดยไม่มีภาครัฐ เข้ามามีส่วนร่วมปกติเราจะมีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมครับ ตอนนี้เราค่อยๆจัดเล็กๆ และขยายใหญ่ ก็ขอ ความร่วมมือจากสื่อมวลชนนะครับ เราจัดงานเล็กๆที่โนโวเทลแห่งนี้ช่วยกันขยายใหญ่ และต่อไปเมื่อเห็นว่าสามารถดำเนินกิจกรรมไปบรรลุวัตถุประสงค์ ก็จะเชิญชวนทางภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนทางดรอัครวิทย์และก็ ทางทีมงานของทาง Security นะครับ ก็ขอเชิญชมติดตามชมการ จัดกิจกรรม และก็ติดอาวุธทางความคิด มีการอบรมเชิงปฏิบัติการอะไรต่างๆ จากแนวคิดลงสู่ภาคปฏิบัติ ก็วันนี้ขอให้กำลังใจนะครับ และก็ขอให้สื่อมวลชนช่วยขยายใหญ่ให้ด้วยนะครับ เราจัดเล็กและขยายใหญ่ให้เป็นที่รู้กันทั่วไป บริษัทเขาเป็น international ชื่อเขาเป็น international นะครับ เราก็จัดแบบทั้ง local และทั้ง international สร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตด้วยครับ ขอบคุณครับ
พ่อมีอะไรจะเสริมไหมคะ